เย้ข่าวด่วน ตอนนี้อยู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ ฝากเพลงหน่อยลูก
ฝากผลงานเพลงใหม่ในด้วยจากผลงานเพลงผู้บ่าวคนแรกค่ะปล่อยวันที่สามสิบนะคะ
นี่แล้วก็ แล้วก็อุ๋งอิ๋ง story แบบสนุกสนานมาก เสียงไหลอะไรนะแสง
ค่ะ
แสง <laughs> โอเคจ้า เป็นยังไงบ้าง
เสียงดีมากค่ะ
นี่ดูครั้งแรก
แบบว่าแต่ว่าเพิ่งเออเพิ่งเคยดูครั้งแรก เสียงดีมาก เสียงมีพลังมาก ไม่เหมือนในดราม่าเลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้าเอามาจ้างน้ำกันนะเนาะ
สนุกมากครับผมเสียงดีสมคำล่ำลือครับสุดยอดบอสโจก็สุดยอดครับ
รีวิวหน่อย
ปีหน้าสนุกมากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปีหน้าจ้างต่อ ปรึกษา
ถ้าไปจ้างจ้อจอมันบ่ได้ครับผม
อะไรคือจอจอ
มันต้องจ้าง
ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้ก็คือโอ้โห ได้ดูคลิปข้างต้นไปแล้วใช่ไหมครับ เมื่อคืนนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ โอ้โห ได้ไปเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ น้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับทุกคน อุ๋งอิ๋งดีใจมากนะครับ ตอนที่ได้เจออุ้มอิ่มนะครับ น้องก็แบบโบกมือ bye bye พี่อุ้มอิ่มมาได้ยังไงนะครับ แต่น้องน่าจะทราบแหละว่าเป็นบ้านเกิดของอุ้มอิ่มนะครับ อุ๋งอิ๋งน่ารักมากครับ แล้วก็ยังเป็นเด็กที่เหมือนเด็กนะครับ <laughs> ยังเป็นเด็กที่เหมือนเด็ก แล้วก็บนเวทีคือโอ้โห มากความสามารถมากๆ ทุกคนเชื่อไหมครับว่า คนที่บ้านอุ้มอิ่มนะครับ ที่ได้ดูน้องเมื่อคืนนี้คืออึ้งกันเลยทีเดียว บางคนแบบเป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล เป็นคุณครูแบบนี้ครับ ทุกคนไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูคลิป อุ๋งอิ๋งเท่าไหร่ แต่เขาว่าเห็นอุ้มอิ่มน่ะโพสต์รูปน้องบ่อย ลงคลิปน้องบ่อย อ่านข่าวน้องบ่อย เพิ่งมาเจอความสามารถของอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้ครับ เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่ารู้แล้วแหละว่าทำไมน้องถึงดัง เสียงอุ๋งอิ๋งคือไม่เหมือนใครเลย น้องเสียงไม่เหมือนใครเลยในวงนะครับ เสียงก้องกังวานมากๆ แล้วพ่ออุ้มอิ่มข่าวกระแสคือ นะครับ คือพูดเลยว่า เพิ่งคือปกติเนาะได้ฟังแต่ในคลิปวิดีโอพ่ออุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกว่าโอ้โห อ้าปากค้างอ่ะเสียงดีมากนะครับ อุ๋งอิ๋งเสียงดีมาก แล้วก็จ้างต่อแล้ว บ้านอุ้มอิ่มคือจ้างต่อแล้ว นะครับ โดยที่ ไม่มีข้อกังขาอะไรเลยว่าจะไม่ไม่มีเหตุผลไหนที่จะไม่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเมื่อคืนนี้คนแบบเยอะมากๆมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยก็มาแบบ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปดูด้านหน้าเวทีเมื่อวานนี้ ในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านเพชรบ้านแพงออกมาเนี่ย เหมือนเป็นตัวดึงดูดเหมือนเป็นแรงดึงดูดนะครับ ที่ทำให้คนเนี่ยมาดู คนดูกำลังนั่งดูเนี่ยลุกเข้าไปถ่ายรูปน้องนะครับทุกคนเยอะมากๆนะครับ ของแท้จริงๆของแท้อุ๋งอิ๋งคือของแท้ แล้วก็วันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เนาะบรรยากาศที่วิ่งเข้าไปหาแม่หน่อยนะครับ ก็ได้สอบถามแม่หน่อยเป็นยังไงบ้างเดินทางกับลูกสาวแม่หน่อยก็บอก ตอนนี้แบบป่วยยืนแล้วนะคือเหมือนกับชินแล้วอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่ง ชินแล้วกับการเดินทางนะครับ แต่การเดินทางก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะมันมันนั่งรถ ตลอดเวลานั่นเองนะครับทุกคนนะก็ถือว่า เป็นอะไรที่ น่ารักมากแม่หน่อยครูหมอนอิงนะครับน่ารักมากต้อนรับอุ้มอิ่มดีมากแล้วก็เมื่อวานนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อนนท์แม่บีครับก็มารุมถ่ายหลายๆช่องเสียบี้ขอบคุณเสียบี้ด้วยนะครับลงคลิปอุ้มอิ่มเมื่อวานแล้วก็พี่ออสดีเลอร์นะครับก็มาถ่ายคลิปอุ้มอิ่มเมื่อวานนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็คลิปเมื่อเช้านี้นะครับ คลิปเมื่อเช้านี้ที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้มีการลงไปเนาะก็คือคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับเป็นเป็นคนในหมู่บ้านอุ้มอิ่มนี่แหละครับทุกคนดูคลิปอุ้มอิ่มทุกวันดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกวัน นะครับ จนเขาเรียกว่าอะไรจน จนหายป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับคุณพ่อเขาเป็นเป็นโรค เป็นโรคมะเร็งอัณฑะนะครับแล้วก็ โอ้โหเราบอกว่าทำทำคีโมมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อยู่แต่บ้านอย่างเดียวเลยแล้วก็เปิดมาเจอคลิปอุ๋งอิ๋งตอนที่น้องออดิชั่นนะครับแล้วก็เปิดมาดูข่าวอุ้มอิ่มนะครับคุณพ่อก็โอ้โหน่ารักมาก นะครับน่ารักมากจริงแล้วก็เป็นอะไรที่หายป่วยแล้วก็ขอให้พ่ออ่างนะครับสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะแบบนี้ตลอดไปอ้วนมากนะครับคุณพ่ออ้วนมากสุขภาพดีนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปไปนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้หลวงพ่อ นะครับที่บ้านอุ้มอิ่มก็คือจ้าง จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อเลยนะครับคือจ้างต่อเลย ในเดือนมีนาปีหน้านะครับทุกคนซึ่ง ให้เหตุผลว่าหาคิวยาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยหาคิวยากแล้วก็ได้เห็นแล้วว่าคนที่ นะครับคนที่ไปดูเนี่ยเยอะจริงๆเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกแบบนี้เลย แล้วไม่ใช่แค่คนในหมู่บ้านอุ้มอิ่มนะครับคือหน้าแบบ หน้าไม่ค่อยคุ้นเลยอะทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยว่าหน้าเนี่ย ไม่ค่อยคุ้นตาเลยนะครับก็จะมีบ้านอื่นมาด้วยบ้านใกล้เรือนเคียงหนองสองห้องบ้านหนองแวงกมศูนย์อะไรแบบนี้ครับทุกคนมากันเยอะมากันเยอะมากนะครับคือกระแสเขาก็ต้องยอมรับเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ววินาทีที่อุ๋งอิ๋งเขาออกมาคือแบบขนลุก ขนลุกจริงอะไรจริงนะครับขนลุกจริงแล้วก็วันนี้เนาะยินดีกับ ทางพ่อการชัยด้วยนะครับยินดีกับทางพ่อการชัยวิไลศิลป์ด้วยที่วันนี้เพลงผาชนะใดใจดำเนาะ แค่ teaser ติดในมาแรงโอ้โหสุดยอดมากพ่อการชัยก็ขอให้ นะครับเพลงของพ่อปังๆดังๆเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยรอ support แล้วก็รอสนับสนุนแล้วเพราะว่าโหได้นางเอก เอ็ม วี อย่างพ่อเอกแม่หน่อยนะครับ เป็นพระเอก เอ็ม วี กับนางเอกนะ <laughs> เมื่อวานนี้ก็แซวแม่หน่อยอยู่กับการ เป็นพระเอกนางเอก เอ็ม วี นะครับน่ารักมากทุกคนวันนี้อิ่มเหนื่อยนิดนึงนะครับพอดีแบบว่านอนดึกด้วยแล้วก็ อ่าคือเทปของอุ้มอิ่มที่ไปจัดรายการนะครับก็วันนี้ปล่อยเป็นคลิปเนาะ ตอนแรกก็คือ ว่าจะไปแล้วก็ก็คงจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราดึกมากเลยเมื่อคืนนี้นะครับขอบคุณแม่เวอร์ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบโอ้โหแซวอุ้มอิ่มเมื่อคืนนี้เนาะช่วงลำเรื่องนะครับก็มีการแซวอุ้มอิ่มอยู่เมื่อคืนนี้นะครับ นะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับ นะขอให้อ่าอุ๋งอิ๋งเนาะเฮงๆปังๆแล้วก็ตอนนี้วันนี้ไปสระแก้วต่อใช่ไหมครับพี่ลูกน้ำเนี่ยก็ไปวันนี้พี่ลูกน้ำน่าจะไปมอบมาลัยของพ่อลูกคู่บุญด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่ลูกน้ำด้วยนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มก็เอาบรรยากาศเนาะเดี๋ยว คือวันนี้ก็จะทำผ้าป่าไปที่วัดนะครับ ทำผ้าป่าไปที่วัดด้วยนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะไปดันเพลงของพ่อการชัยต่อนะครับผาชนะใดใจดำ แล้วก็ ปล่อยวันที่เท่าไหร่นะมิมก็ลืมแล้วเร็วๆนี้แหละแล้วก็วันที่สามสิบเนาะน้องอิงก็คือได้ฝากเพลงเอาไว้ นะครับน้องได้ฝากเพลงเอาไว้ ผู้บ่าวคนแรกวันที่สามสิบนะครับก็เดี๋ยวเราไปรอดูรอเชียร์รอปั่นวิวกันนะครับ นะ เมื่อคืนนี้สุดยอดมากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเครื่องเสียงแบบ แน่นนะครับคนล้นสนามมากๆนะครับคนแบบล้นเลยสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็อ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้แบบปังๆดังๆเปรี้ยงๆเนาะ คืออยากให้บอสโจแกพักผ่อนบ้างนะทุกคนเรามองว่าบอสโจแบบพักผ่อนน้อยมากเลยอะ เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็มีการไปหาบอสโจดูเป็นคนดู ดูพักผ่อนน้อยนะสำหรับบอสโจเมื่อคืนนี้ นะครับ นะเป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะก่อนจะไปคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนครับ